เป็นไงพี่ป๋อง
โอ้ถึงเวลานี้ทีไรตื่นเต้นทุกที
ดึกๆเงี้ยนะพี่ป๋องนะ เดี๋ยวผมไปนะพี่
ไป
ภารกิจเนี่ยอย่าลืมที่สัญญาไว้นะ
ไม่มีปัญหา
ต้องจัดให้นะ
โอ้โห
พี่ป๋องอ้าวน้องมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
พี่กิตสวัสดีน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องโบสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เป็นไรอ่ะ
ฮะ ไม่มีอะไรครับผม ผมพาน้องโบมาส่งเฉยๆฮะ
เอาเหรอ
ไม่มีอะไรครับผม
ไม่มีนะ
อะไรอ่ะ
ลืมเลย
ทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ทำไมเดินตามน้องโบมา
เออ
ไม่ได้มีอะไร พี่ป๋อง รู้จักกับเขี้ยวเสือไหมครับ
เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือ
เคยเห็นเล็กๆ
อ่า
ผมก็ติดพกติดตัวไว้
ใช่ใช่ใช่มีเขี้ยวเสือมาให้พี่ป๋องครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากถ้าเกิดไม่รักไม่ให้กันนะรักกันจริงๆ
เออ
อ่า
ไหนอ่ะ
จอห์นนี่เขี้ยวเสือ
มาไกลเนี่ย
มาจอห์นนี่
ยังไม่เที่ยวเสือหรืองาช้างคะเนี่ย
ครับ
ใส่ยังไงอะ
ตังมันใส่ได้เหรอ
นี้
อย่างนี้เลย
ไม่
ใช่วะโอ้โทษโทษ
โอเค
โอ้โห ตั๊กเดี๋ยวนะผมว่ามันเหมือนประหลัดขิกเนี่ยไม่รู้นะคุณตั๊กเหมือนประหลัดขิกนะคุณตั๊ก
รุ่นนี้ ยิงไม่เข้า
จริงเปล่า
ขอบอกเลย
เหรอ
ก็ใหญ่สักขนาดนี้เข้าก็บ้าแล้วครับ
เดี๋ยวสัปดาห์ที่แล้วนี่คุณเอาตะกรุดให้พี่กิตเขาสัปดาห์นี้คุณเอา
เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือให้พี่
เขี้ยวเสือ แอฟริกามาจากป่าดงดิบอเมซอน
นี่ถามน้องน้องโบดีกว่าตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตเขาจะเกิดแล้วมีนามที่ไหนนะครับ
สิบเก้า มีนาคม
สิบเก้า มีนา
ผมขอทราบชื่องานหน่อย
ชื่องานอะไร
af Comedy Show Must Go On ค่ะ
af Comedy Show Must Go On
ครับ
รับรองว่าเด็ดมีสองรอบนะคะ แล้วก็เป็น double cast กัน
ครับ
ซึ่งนักแสดงสองรอบก็ไม่เหมือนกัน
ก็คือเป็น af สองกลุ่ม
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดอยากดูให้ครบก็ดูสองรอบเลยซื้อบัตรสองรอบได้เลย
แต่จะมีเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่แบบเล่นทั้งสองรอบ
เดี๋ยววันนี้ไปดูนะฮะว่าเรื่องราวความลี้ลับนะครับเรื่องของวิญญาณไฮไลท์ทั้งหมดวันนี้มีอะไรบ้างไปชมครับ คุณสมบูรณ์มีความคิดที่คุณสมบูรณ์จะไปเกิดไหมฮะ
คนอวดผีคืนนี้พบกับบทสรุปวิญญาณรักข้ามชาติ
ผมก็คิดถึงเขา
คุณสมบูรณ์
ถึงไม่อยากไป
มีอะไรจะพูดอีกไหม ถ้าไม่มีแล้วเราขอถอยเถอะเพราะว่าเดี๋ยวกายสังขารเขาไม่พอไม่นั้นน่ะเราจะทำให้เขาตายเร็วรู้หรือเปล่า
เขาจะได้ไปอยู่กับผมไง
ล่าท้าผีที่บ้านร้าง
เห็นครับพี่เห็นเป็น ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงไง
เป็นเป็น
สุปีนานัง
จงออกมา
จงออกมามันเหมือน เฮ้ยพี่ผมขอ
กลัวพี่หนูกลัว
ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
สัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเนี่ยนะครับเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระพิฆเนศวรนะฮะปางมหาเทพนะครับก็ถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับที่คนเนี่ยกราบไหว้แล้วก็บูชากันเนี่ยนะฮะทั่วโลกผมจะบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยนะฮะดีมากเลย
ครับผม
คนเนี่ยนะฮะทั้งโทรเข้ามาในรายการนะฮะกระแสทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสนใจนะเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการสั่งจองว่าอยากจะร่วมบูชาด้วยเนี่ยจะทำยังไงพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด นี้เนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะจะต้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องขอเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีความศรัทธานะครับในพระพิฆเนศวรเนี่ยเป็นอย่างมากสองท่านนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิดเนี่ยนะฮะงานนี้ขึ้นมาได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่เลยเราขอเรียนเชิญนะครับคุณปัญญานิรันดร์กุลอีกครั้งหนึ่งนะครับมาพูดคุยกับเราแล้วก็คุณหมอหยองนะครับสุริยันนะสุจริตพลวงศ์ด้วยนะครับขอเชิญเลยครับ
ครับ
ไปมาแล้วไป
ไม่ต้องบอก
ตักเร็วตัก
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ดูแลถึงที่มากเลยนะฮะ
ดีมากดีมาก
คนนี้เขาเต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่มาก
ตาสวัสดีครับ โอ้โห เข้มแข็งมาก
เข้มแข็ง
พิจารณาสิ้นปีนี่
นะ
ฮะไม่ใช่โบนัสนะฮะ
ให้อยู่ต่อเหรอ
อยู่หรือไป
โอ้ สัปดาห์ที่แล้วครับเราบอกเลยนะครับว่ากระแสเนี่ยโอ้โหใช้คำว่ารุนแรงแล้วกันมาแบบเยอะมาก
จริงๆ
คนถามไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะฮะโทรศัพท์เข้ามาถามเกี่ยวกับองค์พระพิฆเนศวรเนี่ยนะครับที่ได้เห็นตรงนี้เนี่ยนะและที่สำคัญก็คือเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ แบบ original ต้นตำรับเลยนะครับวันนี้ก็เลยต้องเชิญนะทั้งพี่ตาแล้วก็พี่หยองอีกครั้งหนึ่งช่วยมาย้ำเกี่ยวกับรายละเอียดอีกทีหนึง
ก็คือหลักๆก็คือว่าจากสี่ปีที่แล้วนะครับเราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเจริญพระชนมายุแปดสิบพรรษาเราก็ทำเรื่องราวพระพิฆเนศใช่ไหมฮะผู้คนโอ้โหให้ความศรัทธาจองนะฮะถล่มทลายปุ๊บวันเดียวก็หมดเลยนะฮะในปีนี้นะฮะเจริญพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปดสิบสี่พรรษา มวลสารต่างๆที่เราทำตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเท่าที่เหลืออยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ที่สร้างองค์พระพิฆเนศเนี่ย ทำองค์พระพิฆเนศองค์ผงทั้งหมดเลย
ครับ
คำว่าทำทั้งหมดก็คือมีเท่าไหร่ทำทั้งหมดแต่ทำทั้งหมดนั้นก็เท่าที่จะทำทั้งหมดได้เพียง หนึ่งพันหกร้อย องค์
เท่านั้น
ไม่มีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าทำไมถึงได้ถล่มทลายเพราะว่ามีน้อยมากๆเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ก็จะเปิดกรุออกมาหมดเลยนะครับมาร่วมกับหนังสือคเนชาเพื่อให้รับทราบถึงเรื่องราวของประวัติขององค์พระพิฆเนศทั้งหมดสามสิบสองปางนี่นะฮะ สวยสดงดงามเดี๋ยวจะเล่าถึงเรื่องราวของหนังสือด้วยเพื่อให้ประชาชนได้สั่งจอง
ครับ
ถึงจะต้องมาวันนี้อีกหนึ่งครั้งเพราะว่าพรุ่งนี้ถึงวันกำหนดที่จะให้ประชาชนทุกท่านคือวันที่สิบพรุ่งนี้ได้สั่งจองพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่านที่จะได้ไปเนี่ย
ครับ
จะต้อง แล้วแต่บุญละ
ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะฮะหรือว่ารอที่จะไปจองเนี่ยเตรียมตัวให้ดี
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ต้องไปรอเลย
ครับโอเคครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งฟังก่อนว่าพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นนะว่าเป็นอย่างไร ทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะเชิญเชิญครับ
เชิญอาจารย์
ครับที่เหมือนพี่ตาได้บอกนะครับคุณกฤษคุณป๋องแล้วคุณตั๊กครับพี่ตาได้เล่าว่าปีเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรบ้างแต่ขอย้อนไปว่าสี่พิธีที่สำคัญเนี่ย
ครับ
สี่พิธีสำคัญตั้งแต่มหาอาจริยปูชาครั้งที่หนึ่งจนกระทั่งมหาเทวาภิเษกเนี่ยเราเรียงร้อยสี่พิธีศักดิ์สิทธิ์มาให้ดูกันอยากดูไหม
อยากดูที่เล่าทั้งหมดอยากดูของ
หลายหลายท่านอาจจะไม่ได้เห็นจะได้ดูบรรยากาศด้วยใครที่ดูบรรยากาศคงจะเห็นอยู่แล้ว
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เป็นยังไงไปดูกัน
อ่าเชิญครับเชิญครับ
มาเลยฮะ
ในปีมหามงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนได้จัดสร้างพระพิฆเนศปางมหาเทพแห่งศิลปะของแผ่นดินกับสี่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณประเพณีอันได้แก่ พิธีกรรมไหว้ครูอาจาริยปูชาและการผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่าง โดยได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จเป็นองค์ประธานเพื่อประกอบพิธีไหว้ครูและทรงผสมมวลสารเพื่อประทานให้คุณปัญญานำไปประกอบพิธีสถาปนาพระนามและมังคลาภิเษกมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมอันดับต่อไป พิธีมหามังคลาภิเษก จัดขึ้นที่หลักเมืองเพื่อการสถาปนาพระนามขององค์พระพิฆเนศที่จัดสร้างเป็นรุ่นคู่แผ่นดินพระนามว่า พระพิฆเนศรุ่นปางมหาเทพแห่งศิลปะของแผ่นดิน และสวดมหามังคลามวลสารศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะนำไปเททองจัดทำเหรียญ พิธีมหาพุทธาภิเษกการบริกรรมมหาคาถาพุทธานุภาพปลุกเสกเหรียญพระพิฆเนศปางมหาเทพและเนื้อผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ณพระวิหารอัฏฐารสวัดสระเกศ เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์เมตตาเป็นองค์ประธานประกอบพิธีจุดเทียนชัยมหามงคลเพื่อประกอบพิธีกรรมมหาพุทธาภิเษกเหรียญพระพิฆเนศปางมหาเทพแห่งศิลปะของแผ่นดิน พิธีมหาเทวาภิเษกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีมหาเทวาภิเษก เหรียญพระพิฆเนศปางมหาเทพและเนื้อผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นผลยังหาที่สุดมิได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้สิ่งที่เหลืออยู่นับเป็นสิ่งมงคลที่มีคุณค่ายิ่งทั้งความศักดิ์สิทธิ์ และผ่านสีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อย่างครบถ้วนนั่นก็คือ พระพิฆเนศรุ่นเนื้อผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์ครบถ้วนและเปี่ยมด้วยอิทธานุภาพมหามงคล สู่การเปิดกรุครั้งสำคัญจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ พร้อมหนังสือคเนชา และได้นำพระพิฆเนศรุ่นเนื้อผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าสู่พิธีกรรมสำคัญพิธีที่ห้าซึ่งเป็นพิธีกรรมสุดท้ายนั่นก็คือ พิธีไหว้ครูใหญ่มหาอาจาริยปูชามังคลาภิเษก โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จเป็นองค์ประธานประกอบพิธีในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริษัทเวิร์กพอยต์